การเปลี่ยน จนกระทั่งเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ย ชัยชนะของพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ย นั่นคือไม่ให้พรรคฝ่ายค้านลงสมัคร
อืม
จับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านตอนนี้ขังคุกอยู่ ไอ้สสพรรคฝ่ายค้านที่ขึ้นรถมาจากเสียมเรียบมาประเทศไทยมาถูกยิงที่หน้าวัดบวรนี่ไง
ค่ะ
นั่นน่ะที่ข้ามมายิงอยู่เนี่ย
โอ้โฮ
คือลงสมัครพรรคเดียวอ่ะ พรรคประชาชนกัมพูชาลงพรรคเดียว
อื
เพราะว่าถ้ามีพรรคฝ่ายค้านประชาชนเขาก็จะไปเลือกพรรคฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นในความมั่นคงทางการเมืองแล้วนี่
ม
พรรคประชาชนกัมพูชานี่อ่อนแอมาก เพราะประชาชนชาวกัมพูชาไม่ยอมดังนั้นพรรคประชาชนกัมพูชาจึงต้องเร่ง ในการสร้างชาตินิยม
ค่ะ
ก็ต้องมองมาหาประเทศไทยนี่ต้องเอาประเทศไทยเป็นศัตรู
อืม
เขาก็ตั้งขบวนการ IO ขึ้นโจมตีว่านี่วัฒนธรรมของไทยลอกกัมพูชามานะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ากัมพูชาที่อยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ขอม
ค่ะ
ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างนี้ก่อนนะคนที่อยู่ในกัมพูชาตอนนี้ไม่ใช่ขอม ขอม ผู้ที่สร้างนครวัด นครธมก็คือคนที่ปกครองเมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร
อืม
เป็นญาติพี่น้องกัน
ค่ะ
ระหว่างผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยานี่หรืออโยธยาศรีรามเทพนครต่อไปเมืองละโวต่อไปเมืองพิมายกับเจ้าชัยวรมันเจ้าสุริยะวรมันนี่คือขอม ส่วนคนที่อยู่ กัมพูชาตอนนี้นี่เป็นคน ที่เอามาจากบังคลาเทศเอามาจากอินเดียมาใช้แรงงานผสมกับคนพื้นเมือง
อ๋อ
เผ่าจามที่อยู่ทางตอนใต้ของกัมพูชาติดกับเวียดนามเผ่าจาม
ค่ะ
มาผสมกับแขก
อืม
นี่คือคนที่อยู่ในกัมพูชาปัจจุบัน จึงเรียกตัวเองว่าเขมร
อืม
เขมรจึงไม่ใช่ขอม
ค่ะ
เขมรเพิ่งเกิด
อื
<laughs>
ม
มา เขาเรียกสมัยนั้นเขาเรียกว่าแขกจาม
ค่ะ
แขกจามก็คือ คนจากอินเดียบังกลาเทศเนี่ยลัดเลาะมาตามแหลมมาลายูเนี่ยเลาะเรือมาแล้วมาขึ้นแล้วมาใช้แรงงานแล้วก็ไป ผสมเผ่าพันธุ์กับเผ่าจามที่อยู่ทางใต้ของเวียดนามทางใต้ของ กัมพูชาปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาเป็นคนใช้แรงงานก็มารับ
อืม
งานทำปราสาททำนั่นทำนู่นทำนี่แต่คนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็เลยยึดประเทศจากขอม นี่เผ่า
ค่ะ
เชื้อชาตินี่แขกจามที่ยึดอยู่ตอนนี้ จึงอธิบายได้ว่าไอ้วัฒนธรรมที่เรามีเนี่ย เราอักษรที่เรามีเนี่ยแล้วเรามาแปลเป็นอักษรไทยก็คืออักษรขอมซึ่งขอมไม่ใช่เขมรนะอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อืน
อ ม
แต่ด้วยการวิวัฒนาการของกระบวนการใส่ร้ายเขาก็ต้องพยายามผูกไง ทั้งที่คนละเผ่าพันธุ์นะแต่ของเรานี่สืบเนื่องต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เผ่าลาว
ค่ะ
ลาวทางเหนือใช่ไหมลาวอีสานมาผสมกับขอมขอมผสมกับมอญนะมอญจากพม่าใช่ไหมครับนี่เราอยู่ตรงนี้ตลอดแต่ของกัมพูชาปัจจุบันคือแขกจาม
ค่ะ อืม
คือที่ต้องอธิบายลึกไปขนาดนั้นเพื่อจะให้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาอธิบายสิ่งที่เขาโจมตีนั้นไม่ใช่ความจริง
อืม
แต่เขาต้องหยิบยกมาใช้เพื่อจะต้องสร้างความเกลียดชัง
ค่ะ
ให้กับชาวกัมพูชาเพราะว่า ให้เกียรติคนไทยแต่ประเทศกัมพูชาอยู่ได้เพราะประเทศไทย
โอ้โฮ
มีคนกัมพูชามาทำงานในประเทศไทย ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
เยอะมากนะคะท่าน
ไม่ต่ำกว่า4 ล้านคน ก่อสร้าง คนเวียดนามอยู่ประเทศไทย
ค่ะ
เกือบ1 ล้านตอนนี้ เดินขายของเดินขายถั่วเดินถั่วไม่ใช่ถั่วแบบแขกนะ ถั่วลิสงพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขายผลไม้ตามร้านน่ะมีมาจากเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็ลานจอดรถก็เวียดนาม
ค่ะ
นี่เขาสัมปทานกันนะ
อืม
ที่จอดรถเวียดนามขายผลไม้ขายนั้นเป็นเวียดนามส่วนกัมพูชาเนี่ยเรื่องของแรงงานก่อสร้าง ส่วนของพม่าก็โรงงานอุตสาหกรรมและธุรกิจประมง พม่าอยู่ประเทศไทยเกือบ12
อืม
ล้านตอนนี้
โอ้โฮ
กัมพูชาอยู่ทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ย4 ล้าน ลาวนี่ประมาณสักเกือบล้านเวียดนามก็เกือบล้านเหมือนกัน ประเทศที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย <laughs> อาศัยประเทศเรานะ นี่ทั้ง พม่าทั้งเมียนมาทั้งเขมรทั้งลาวทั้งเวียดนามดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีประโยชน์เลยที่รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามทำให้คนกัมพูชาเกลียดคนไทย
ค่ะ
เพราะมันทำไม่ได้ไงในความเป็นจริงเขาก็ไม่ได้เกลียดื
อ มเขาก็เลยเหมือนพยายามสร้างเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อสร้างความเป็นชาตินิยมแต่ท่านคะขออนุญาตเรียนถามเขาดูมีความมั่นใจมากๆเลยว่าเขาจะต้องได้อะไรจากดินแดนไทย
ถูกเมื่อ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตประกาศว่า อาณาเขตของประเทศกัมพูชาจะเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า 1,000 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
แล้วจะไปเพิ่มตรงไหน
อืม
ก็ต้องเอาแผนที่มาทาบดูก็จะมาเพิ่มที่ประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ
แล้วเขาจึงยั่วยุไงเขาก็จะใช้เรื่องปราสาทพระวิหารปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนโทม ลากยาวมาจนถึงตลอดหลักเขตที่73ทั้งที่ความจริงนะ หลักเขตที่เขาปักปันกันนะมันไม่ได้อยู่ตรงชายทะเลนะมันไปอยู่ตรงภูเขา
อ
คือืในช่วงสงครามเขายกลงมา
ม ค่ะ
คือไม่อยากจะพูดฟื้นฝอยหาตะเข็บหรอกจริงๆแล้วนี่เรานี่นะ ชายแดนของเราไม่ได้อยู่ที่บ้านหาดเล็กนะอยู่ติดเมืองศรีหนุวิว
อืม
ลึกเข้าไปอีก น่าจะประมาณเกือบ30 กิโลเมตรลึกเข้าไปในแผ่นดินของกัมพูชา
ค่ะ